เป็นตาแซ่บแท้น้อเมนูแกงเห็ดรวมไข่มดแดง หน้าฝนแบบนี้ได้ซัดแกงเห็ดร้อนๆนัวๆกับไข่มดแดง มันฉ่ำหอมนัวใจมาก แกงอีสานแบบนี้ทำทีไรก็แซ่บแท้ค่ะ คิดฮอดบ้านหลายหลาย อยากกลับไปนั่งจกข้าวเหนียวริมท้องนาซดแกงเห็ดร้อนๆกับผักนานาชนิด สูตรกลิ่นดินกลิ่นนา ยิ่งเวลาฝนตกใหม่ๆนะ บรรยากาศดีมาก พูดแล้วก็ฟินไม่ไหว ทั้งเห็ดกรุบๆไข่มดแดงฉ่ำๆจุกๆ ไปใจอย่ารอช้าจดสูตรทำตามเลย โขลกส่วนผสมกันก่อน ใส่ตะไคร้ลงในครก ตามด้วยหอมแดง พริกแดงจินดา โขลกส่วนผสมให้พอหยาบนะจ๊ะ เท่านี้เองง่ายมาก เราไปเตรียมแกงกันได้เลย ขั้นตอนการแกง ตั้งหม้อเทน้ำใบยะนางลงไป ตามด้วยส่วนผสมที่โขลกเมื่อครู่ ฟักทอง เห็ดค่ะ ใส่เห็ดออรินจิลงไป หั่นเป็นชิ้นกำลังทานแล้วใส่ลงไปได้เลย เห็ดหูหนู เห็ดชิเมจิ เห็ดเผาะ และขาดไม่ได้เลยสิ่งนี้น้ำปลาร้าจ้า ปรุงรสนิดหน่อยด้วยน้ำปลา คนส่วนผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ต้มไปเรื่อยๆจนเห็ดสุกนิ่มสักหน่อยเลยนะจ๊ะ เมื่อสุกนิ่มดีแล้วใส่ผักหวาน ใบแมงลัก ไข่มดแดงจ้า จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน เอาให้ไข่มดแดงสุกเลยนะคะ น้องจะเป็นเม็ดใสๆลอยขึ้นด้านบนนั่นเอง กลิ่นหอมมากทุกคน สังเกตค่ะเมื่อไข่มดแดงและผักอื่นๆสุกนิ่มดีแล้ว เรายกลงเสิร์ฟกันเลย พร้อมแซ่บแล้วจ้าเมนูแกงเห็ดรวมไข่มดแดง เดียนจะบอกว่าเห็ดเนี่ยนุ่มฉ่ำและก็หอมดีมาก ทานไปแล้วได้กลิ่นดินกลิ่นอีสานมันรสเวอร์เหมาะกับหน้าฝนแบบนี้มากทำตามเลยนะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจับยวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox หรือ LINE ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า